ถ้าพูดถึง GPS สำหรับคนที่เดินทางคงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเป็นเครื่องมือยอดนิยมสำหรับนักเดินทางเลยทีเดียว แต่ GPS บางครั้งก็ไม่ได้นำเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการเสมอไป เพราะมันอาจจะพาเราไปเจอกับเรื่องสยองขวัญได้เหมือนกันสิ่งที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของเราเองค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว เราและครอบครัวเรา4 คน คือเราสามีแม่และลูกเรา เดินทางไปเยี่ยมญาติของเราที่ต่างจังหวัด เรื่องมันเกิดตอนขากลับจากต่างจังหวัดตอนนั้นประมาณ 6 โมงเย็น ฟ้าเริ่มจะมืดแล้ว เพราะเป็นช่วงหน้าหนาว แฟนเราก็ขับรถกลับตามเส้นทางหลักปกติแต่เราเกิดปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำจึงพากันแวะปั๊ม เมื่อทำธุระเสร็จก็ออกเดินทางต่อ หลังจากออกจากปั๊มมา พวกเราก็เลี้ยวตามป้ายบอกทางไป แต่เมื่อขับไปได้สักพักจากที่เป็นทางที่เคยมา เราก็เริ่มแปลกตากับถนนที่เปลี่ยนไปกลายเป็นทางไม่ค่อยจะคุ้นเคย เราจึงทักแฟนว่าขับรถมาผิดทางปะเนี่ย แต่แฟนเราก็ยืนยันว่า ขับมาตามปกติเหมือนทุกที เราก็เลยเปิด GPS ดูปรากฏว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่เราเคยเดินทาง อาจจะเพราะถนนมีการตัดใหม่หลายเส้น จึงทำให้เราเลี้ยวผิดตอนที่ออกจากปั๊ม ครั้นจะกลับไปทางเดิม เราก็มาไกลมากแล้ว ใช้ GPS หาเส้นทางใหม่ และเลือกเส้นทางที่เร็วที่สุด เพราะลูกเราเริ่มงอแงแล้ว แฟนเราขับรถตาม GPS มาเรื่อยๆ ทางก็เริ่มแคบลง ไฟข้างทางก็ห่างเรื่อยๆ จนข้างทางไม่มีไฟเลยเห็นแต่แสงไฟจากที่ไกลๆเหมือนไฟจากเสาสัญญาณอะไรสักอย่าง และก็แสงไฟจากหน้ารถของเราเท่านั้น แฟนเราเริ่มขับช้าลงเพราะมองไม่ค่อยเห็นทางข้างหน้าจากถนนคอนกรีต ตอนนี้กลายเป็นถนนลูกรัง ข้างทางเป็นป่า จะถึงบ้านตอนไหนเนี่ย ทางก็น่ากลัวชะมัด จนแม่ของเราที่นั่งอยู่ข้างหลังกับลูกชายเรา พูดขึ้นมาว่า ใจเย็นใจเย็น เราจับน้ำเสียงของแม่เราได้ว่า ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ เราจึงหยุดพูดแล้ว เริ่มมองตามทางที่ไฟรถส่องเห็นเพียงเป็นเงาดำๆของเนินดินกับอะไรสักอย่างคล้ายๆกับจอมปลวกสูงๆ ระหว่างที่เรามองข้างทางอยู่จู่ๆ แฟนของเราก็หยุดรถกระทันหันเราเลยหันไปถามด้วยความตกใจว่า มีอะไร เขาเลยบอกว่า
ข้างหน้ามันเป็นทางตัน
พอเรามองไปข้างหน้า ก็เห็นมีแต่ต้นไม้ และป่าเต็มไปหมดไม่มีทางให้รถวิ่ง ด้วยความที่พวกเรารีบๆ แฟนเราก็เลยเอาไฟฉายที่อยู่ในรถ ลงไปส่องดูข้างทางแถวแถวท้ายรถ เผื่อว่ามันมีทางเลี้ยวตามที่ GPS บอกอยู่ใกล้ๆ แต่เราอาจจะขับเลยมาเพราะไม่ทันมอง พอแฟนเราลงไปอยู่ลูกเราก็ร้องกรี๊ดออกมาเสียงดังแล้วร้องไห้หนักมาก เรากับแม่ตกใจรีบปลอบลูก เอานมให้ลูกกินเพื่อให้หยุดร้อง แล้วจู่ๆแฟนเราก็กลับขึ้นรถมา แล้วปิดประตูอย่างเร็วเหมือนหนีอะไรสักอย่าง เราเลยพูดว่า เป็นอะไร มีอะไรหรอ แต่แฟนนิ่งไม่ตอบแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวกลับรถไปทางเดิมนะ แฟนเราก็ค่อยๆถอยรถออก ลูกเราก็ยังร้องไห้ไม่หยุด สักพักก็มีเสียงดังตึงเหมือนชนกับขอบฟุตบาทแล้วรถก็ดับไป ลูกเราก็หยุดร้อง ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงแสงไฟจากมือถือที่เปิดดู GPS ส่องในรถ มันดูผิดปกติไปหมด เราสามคนต่างมองหน้ากันแม้แสงสว่างจะน้อย แต่ก็เห็นได้ชัดว่าสีหน้าเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและหวาดกลัว แฟนเราพูดขึ้นมาว่า เมื่อกี้มือไปโดนปุ่มสตาร์ทพอดี พูดเสร็จก็จะสตาร์ทรถแต่ยังไม่ทันสตาร์ท ลูกเราก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาอีกเสียงดังมากกว่าครั้งก่อน แม่เราจึงกอดลูกเราเอาไว้ แฟนเรารีบสตาร์ทรถ แต่ก็ไม่ติดเลย บอกให้เราส่องไฟที่เกียร์หน่อยเผื่อเกียร์ค้าง พอส่องไฟดู แฟนเราร้องเฮ้ย ด้วยความตกใจ เรารีบถามอย่างร้อนรนกลัวกลัว พี่เป็นอะไรเป็นอะไร แฟนจึงตอบกลับมาว่าทำไมเกียร์รถมันเลื่อนมาอยู่ผิดที่ ตอนนี้ทุกอย่างดูแย่ไปหมด เราสั่นไปหมดหันไปมองแม่ที่นั่งกอดลูกร้องไห้อยู่ด้านหลัง ก็เห็นเหมือนเงาบางอย่างอยู่ด้านหลังรถของเรา และแม่ของเราที่นั่งอยู่เหมือนจะเห็นแล้วเหมือนกัน เพราะแม่นั่งกอดลูกชายเราแน่นมาก ระหว่างนั้นแฟนเอื้อมมือไปหยิบพระ หน้ารถมาไหว้พร้อมกับอธิษฐานแล้วสตาร์ทรถอีกครั้ง คราวนี้รถติด แฟนเราเหยียบคันเร่งอย่างแรงรีบกลับรถทันที เพื่อให้หลุดจากตรงนั้นมาได้ ในระหว่างที่รถกำลังหันหน้าเข้าข้างทางเพื่อกลับเราก็ชำเลืองไปเห็นสิ่งที่คล้ายกับโกดอยู่ข้างทาง เราได้แต่ตกใจ พูดอะไรไม่ออก หลังจากที่รถเราออกมาจากตรงนั้น ลูกเราก็เริ่มหยุดร้องไห้ เราทั้งสามคนไม่มีใครพูดอะไร เหมือนทุกคนต่างช็อกกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ แฟนเรารีบขับรถย้อนกลับมาตามทางเก่าที่เรามา จนมาเจอพื้นที่ชุมชนและถนนใหญ่ และจึงแวะเข้าปั๊มเพื่อตั้งสติ เราถามทางจากเด็กปั๊มและบอกว่า เมื่อกี้เราไปทางโน้นมาแล้ว แต่เป็นทางตัน เมื่อเด็กปั๊มได้ยินจึงบอกว่า
โอ๊ยพี่ทางนั้นใครเค้าไปกัน มันไปไม่ได้พี่ มันเป็นป่าช้า
หน้าเราที่ตอนนี้ซีดอยู่แล้วกลับรู้สึกว่ามันซีดขึ้นไปอีก และนี่คงเป็นเหตุผลที่เราถามแฟนแล้วเขาไม่ตอบ จากนั้นเด็กปั๊มจึงบอกให้เรากลับไปทางเดิม แล้วเลี้ยวขวาจะมีทางเข้าเมือง กว่าเราจะกลับถึงบ้านก็ใช้เวลานานกว่าปกติมาก เราเริ่มสังเกตว่าลูกชายของเรามีอาการตัวร้อนและเริ่มสั่นผวา เราจึงเช็ดตัวให้ลูกชายและให้กินยา ผ่านไป1 ชั่วโมงลูกชายของเราก็ยังอาการไม่ดีขึ้น เราจึงพาลูกไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน คุณหมอให้ลูกเราแอดมิดเพื่อดูอาการ แต่ผ่านมา2 วันลูกชายเราก็ไม่ดีขึ้น โดยที่คุณหมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ แฟนเราจึงไปหาพระที่ทางครอบครัวเรานับถือ และเล่าเรื่องที่เราเจอให้หลวงพ่อท่านฟัง แฟนเราเล่าว่าตอนที่ลงจากรถ แฟนเราเห็นเหมือนเงาคล้ายคนยืนอยู่ด้านหลังของสิ่งที่คล้ายกับโกศเก่าๆ และทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาหา แฟนจึงรีบกลับขึ้นรถแล้ว ตัดสินใจกลับรถเพื่อหนีออกมา หลวงพ่อท่านบอกว่าลูกชายเราอาจจะโดนทัก ให้เอาสายสิญจน์ไปผูกที่ข้อมือ และให้เอาน้ำมนต์ไปแตะที่หัวจะช่วยได้ เมื่อเราทำตามที่หลวงพ่อท่านบอก ลูกชายเราก็อาการดีขึ้นและกลับบ้านได้ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกของเรา ตั้งแต่นั้นมา ถ้าเราต้องไปในสถานที่และเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เราพยายามที่จะไม่กลับเย็นมืดค่ำ และถ้าหากมีความจำเป็นต้องใช้ GPS จริงๆ เราจะเลือกให้นำทางด้วยเส้นทางหลักเท่านั้น
ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง GPS นำทาง ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย